ลงไหนดีอะ
ลง ไหนดีวะ เมท มาทราไหม
เมตาได้นะไป
อ่าฮะ จำนวนคน ไม่เห็นที มีไหม
ไม่เห็นนะ โหฟ้าแม่งสวยมาก ไม่น่ามีคนหรอก
ไหม
วันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อุ้ยไม่มีคนยิงด้วย
เงียบ เงียบมาก
เรียบร้อย เราครองเมืองละ
แม่สาว อันธพาลครองเมือง
อันธพาลต้น
อันธพาล ไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย ต้นมีคนนี่หว่า
มีเหรอมีเสียงคนลงมาเหรอี
ม ใช่ใช่อีเนี่ยตัวหนึ่ง
เอาล่ะเตรียมปืนไว้เดี๋ยวกูตามไปช่วย
แล้วก็มีหน้ากูตัวหนึ่ง
คุย F24 ไม่เห็นขึ้นไหวที อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้
ล้ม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  เฮ้ย
เนี่ย กูนี่ล่อยัดเลย
หมดหมดหมด
ล้มหมดเลยโอ้โห
หมดเลยหมดเลย
สุดยอด
ยอดเยี่ยม หมดแล้วทีนี้เมืองก็ปลอดภัยแล้ว เป็นของเราแบบ100%
A few moments later.
ลำดับที่สะพาน
น่าจะต้องข้ามสะพานไปแล้วแหละ
แล้วมุกยังมุก
มีคนล่อมรถไปโคตรไกลเลย
ไอ้มุกดักสะพานนี่ยังมีอยู่ไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกันมีแหละ เฮ้ยรถ
เฮ้ยเสียงรถ ไหนเอ่ยมันจะข้ามสะพานแน่เลยกูว่า
ไม่รู้ขับไว้ ใช่ใช่
ดักสะพานไปเลยเอาไหมอ่ะ
เฮ้ยจอดจอดจอดต้นจอดปั๊ม จอดสงสัยแวะเติมน้ำมัน
อุ้ยสองคน ยังรอไว้ก่อนเลย
ยิงยางเลย ล้อหลังแตกละเดี๋ยวล้อหน้า เอ้ยมันพีคนะระวังยิงนะ
มันอยู่ตรงนี้ล่าสุด
เขาปั๊มไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
นั่น โดนเจ็บ ต้องทำการเข้าระยะประชิด
อืม แต่หมวกกูแตกอยู่อ่ะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนหมวกก่อน
แกก็เลยไปเลย
เดี๋ยวเพิ่งไปบอกสุ่มสี่สุ่มห้า ได้หมวกใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เกือบล้ม ไม่โผล่มาโผล่หัวมาโคตรกวนเลย
เนี่ย
ไปแล้วเนี่ย
คือมันควรค่าแก่การเล่นเอางี้มันควรค่าแก่การเล่น Human Fall Flat อะ
ล้มหนึ่ง หมดต้นหมด
โอ้ยเยี่ยมมาก
มาเร็วมาเร็ว มันยิงกันหลังปั๊มแน่เลยเสียงใกล้มากเออใช่ยิงหลังปั๊ม เอ้า ยิงกันตายแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว
นะบูมเรากำลังไปช่วย
ทำยาก่อน บนบ้านต้นบนบ้าน
รับทราบ
มุมมันดีมากเลยว่ะเราแย่แล้ว
บนควันนั้นเลย
ไม่เป็นไรหรอกมุมดีถ้ายิงไม่โดนก็ไม่มีความหมายหรอก โอ้โหแล้วมันยิงโดนไงแม่นด้วย
เออ <laughs> ก็กำลังจะกูกำลังคิดอยู่ในหัวเลยว่าไอ้บูมเอาอะไรมามั่นใจวะไอ้เหี้ย
เอา มันก็ไม่ใช่ทุกคนจะแม่นหรือเปล่า50-50ไง
โอ้โหเหี้ยขอโทษนะใครบ้างไม่แม่นใน
กูเห็นแล้วแต่ว่ามันไม่มา
PUBG
เยอะแยะ แต่กูแม่นกว่าไงไปลุยต้นรีบ
สวย
รีบเข้าใกล้เลยเว้ยไม่งั้นเราแย่แน่
let's go let's go
โอ้
อ่า
ชีดขวาโอ้โห อย่าบอกตีเดียวกันนะตีเดียวกันนี่เจ็บใจตายเลย
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ขวาด้วยมันอยู่ขวาเออมันกำลังวิ่งไปชุบเพื่อนตีเดียวกันต้องรีบยิงเร็ว นั่งวิ่งอยู่นะโล่งเลย ไม่งั้นชุบเลยก็ได้ ต้นควันชุบเลยก็ได้ ควันชุบเลยควันเลยมันรีบไปชุบเพื่อน แข็งใจไว้จะถึงแล้ว
โอ้โห
ลงเดินก็ได้ปะ
โอ้ยสโมกตรงนั้นเลยไกล
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยยิงกันด้วย มองไม่เห็ ยิงกันหลังเลย
เอ้ย airdrop ลงตรงนี้อะ ลงโรงพยาบาลไฟฟ้านี่
เฮ้ยคน
ไม่เนี่ยนะ
อยู่ข้างในเลย โหเกาะกู แตกละเอียด
เข้าไปเข้าไป
มาหนึ่งไม่เข้ามาปั๊มยากัน ข้างใน
ปั๊มเข้าไป
โอ้โหหมวกก็แตกเกาะก็แตก เล่นเลย อุ้ยหลัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไอ้ฟุกบอกว่า4 ทุ่มครึ่งอ่ะ ล้ม
ตายตายตายตัวหลังตายต้น
อาจจะเล่นลีก
ฟุกดูไลฟ์กับดูไลฟ์พี่แว่นอยู่แน่เลยดูทรงแล้ว
โอ้โหในบ้านไม่มีเกาะเสียดาย
แต่
หืม
ไม่ได้กูก็ไม่รีบ
ตัวทูต้นมันวิ่งไปแล้ว
ว้าสื่อ
หนึ่งคนสองคน
สองคน
สองคนสองคน อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ชิบหายไม่มีปืน
เข้านี้เลยพี่ต้น
ตรงนี้ตัวหนึ่งปิงเหลือง
ตรงไหน
ปิงเหลืองอยู่ข้างใน
โอ้โหเหี้ยคาสองกระบอก
เดินยาวเลยกู
วิ่งเหลืองเหรอ เฮ้ยนั่นไงวิ่งอยู่
โอ้
มันยิงใครอ่ะ เฮ้ยพี่ต้นไหนวะ
ยิงได้ไหม
อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ล้ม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 
น็อกแล้วน็อกแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนหนึ่ง
โอ้โหแล้วดอทยิงยากอยู่นะมาถึง
เดี๋ยวกูไปซ้ำเองบูมไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซ้ำเอง
ปิงเหลืองมีใช่ไหม
อะไรอะไรซ้ำ
ปิงเขียวอะล้มเหลือปิงเหลือง
ตายแล้วตายแล้ว
ล้มหนึ่ง
ไอ้สวยต้น
ล้มแล้วล้มแล้วหนึ่ง
สวยสวยสวย
เอ๊ะมันมากี่คนนะทั้งหมดหมดแล้วเหรอทั้งนั้น
ยังยังยัง
ไม่ยังล้มอยู่เลยยังล้มอยู่เลย
ยังยังยังล้มอยู่ยังไม่หมด
เป็นกล่องแล้วนี่คนหนึ่งตรงนี้
อืม
ซ้ำหรือเปล่า
ซ้ำไปอ่ะ แต่ว่ายังล้มนะ ย้ำไว้ก่อน
โอ้โหวง
ไม่ชอบเวกเตอร์เลย
หน้าเราก็มีคนเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นเราอ่ะมันเห็นเราอ่ะ
มันยิงกันอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดเร็วจัด
น็อกหนึ่ง
สวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
มันยิงกับฝั่งซ้ายเว้ยแสดงว่าซ้ายเราก็มีนั่นนะบ้านมีจริงๆด้วยนะอยู่ในบ้านเต็มเลย
เรามีเรือไหมเนี่ย
ตรงไหนวะ
ไม่จำเป็นต้องขึ้นเรือหรอก
ในบ้านยัดกันอยู่ บ้านนี้นะบ้านปิงบ้านปิงเหลือง
โซเดโซ
ขำไอ้เหี้ยอยู่มึงอยากคืออยู่ๆอยากจะพูดอะไรก็พูดอ่ะ
คือมันคันปากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เออเอาให้หน่อยดิ
คือแบบ อุ้ยไอ้เหี้ย
ไงมันอยู่ไหน
ล้ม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 ในบ้านนี้บ้านเป็นเหลือง
ตรงนี้ก็มีนะปิงเหลือง
วงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วยากูน้อยมากเลยโอ้ตายแน่เลย
อีแวกอีแวกอีแวกทุกคน
ตายวงน้ำแหงม เออเรามีอีแวกใช่
เปิดตีเปิดตีเปิดตี
ถอยไอ้เหี้ยถอยเร็ว
ไม่โว้ยอีแวกคือให้มึงถอย
ก็ใช่ไงถอยเร็วกลางเร็ว
ไม่มี
กูไม่มียาแล้วเอ้า
อีแวกก็คือรถนี่แหละ
สัตว์
อีแวกก็คือรถนี่แหละไอ้ชิบหาย
ไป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 
ไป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 
แข็งแข็งไว้แข็งไว้แข็งไว้เราจะรอด
เอ้ยโอ้ตกใจ
ลงข้างหน้านะลงข้างหน้านะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยมีคน
เหี้ยข้างหน้า
มีข้างหน้ามี
บุ้มกูยิงเองกูยิงเอง
โอ้ย
บูมไอ้เหี้ย
กูบอกกูยิงเองไอ้เหี้ย
โอ้ย
คนขับคนขับคนขับล่วง
ล่วงหมดไอ้สัตว์เอ้ย